ท้องกวาวหน้า
มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เปิดรับสมัครนักศึกษาระดับปริญญาตรีสำหรับบุคลากรประจำการ กสบป ประจำปีการศึกษา 2555 เริ่มตั้งแต่วันที่ 2 เมษายน ถึง 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2555 ดูรายละเอียดเพิ่มเติมและสมัครผ่านระบบออนไลน์ได้ที่ www.rmu.ac.th สอบถามโทร 043 722 118-9 ต่อ 304
เราศรัทธา วันนี้มาพบกัน
สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเรียนรู้และพัฒนาท้องถิ่นที่ยั่งยืน RMU Channel www.rmu.ac.th
ราชภัฏรื่นรมของเราชื่นชมสมความเพลินใจ มีแต่ความสุขในฤทัยทั่วถิ่นวิไลใครแดนแห่งวิมาน
ที่น้องนกเป็ดนานให้ความชื่นชำทั้งความตระการนกส่งเสียงก้องดังขับขานลงเล่นสายทานได้พบผ่านทุกวัน
ห้วยคะคา ที่เสริมสร้างสัมพันธ์ สาวหนุ่มพบกันภายใต้แสงจันทร์ภาพฝันสุขุรา
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ RMU Channel เช่นเคยนะครับซึ่งเป็นรายการที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารรอบรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามตลอดจนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจมายังท่านผู้ชมทุกท่านผ่านทางช่อง Skyline Cable TV จังหวัดมหาสารคามครับและเช่นเคยวันนี้ก็มีข่าวต่างๆที่น่าสนใจมานำเสนอแด่ท่านผู้ชมทุกท่านครับเริ่มต้นด้วยข่าวแรกกันในวันนี้นะครับฝ่ายแนะแนวสนเทศและบริการอาชีพสังกัดกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามก็ได้จัดบริการลงทะเบียนแก่นักศึกษาใหม่สำหรับการกู้ยืมเงินกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศครับ ฝ่ายแนะแนวสนเทศและบริการอาชีพสังกัดกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามจัดบริการลงทะเบียนให้แก่นักศึกษาใหม่สำหรับการกู้ยืมเงินจากกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ โดยฝ่ายแนะแนวสนเทศและบริการอาชีพ มีหน้าที่กำกับดูแล การจัดส่งเสริมความช่วยเหลือนักศึกษา ในด้านการจัดหากองทุนต่างๆ การบริการให้คำปรึกษาแก่นักศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ตลอดจนการนำศึกษาในกองทุนต่างๆ เข้าร่วมกิจกรรมอันจะก่อให้เกิดประสบการณ์ในทางที่เป็นประโยชน์แก่ตัวนักศึกษาเองสำหรับการจัดลงทะเบียนนักศึกษากองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาประจำปี 2555 นี้ ทางฝ่ายแนะแนวได้มาให้บริการอยู่ที่บริเวณใต้ถุนอาคารกองกิจการนักศึกษา ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 14 พฤษภาคม 2555 โดยนักศึกษาต้องเตรียมเอกสารหลักฐานต่างๆ มาให้พร้อมสำหรับการลงทะเบียน โดยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ student.rmu.ac.th/stu นอกจากจะมีกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาแล้ว ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ยังมีกองทุนต่างๆ เพื่อสนับสนุนแก่นักศึกษาที่เรียนดีแต่ยากจน ทุนสำหรับนักศึกษาเรียนดีกิจกรรมดี ทุนสำหรับนักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม และทุนการศึกษาอื่นๆ โดยนักศึกษาสามารถตรวจสอบหรือสอบถามได้ที่อาจารย์ที่ปรึกษา หรือเข้าไปติดต่อได้โดยตรงที่ฝ่ายแนะแนวสนเทศและบริการอาชีพ ชั้น 1 อาคารกิจการนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับ ครับมาต่อกันที่ชมรมกู้ภัยศรีโสภณมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับได้เตรียมความพร้อมในการจัดสถานที่เพื่อรองรับการจัดกิจกรรม EMS Rally FR เขตอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามไปติดตามชมกันครับ ชมรมกู้ภัยศรีโสภณมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เตรียมความพร้อมในการจัดสถานที่เพื่อรองรับการจัดกิจกรรม EMS Rally FR เขตอำเภอเมืองมหาสารคาม สำหรับการจัดกิจกรรม EMS Rally FR ในครั้งนี้ โรงพยาบาลมหาสารคาม พร้อมด้วยเครือข่ายกู้ชีพในเขตอำเภอเมืองมหาสารคาม จะได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นในวันที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2555 ณ บริเวณมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม โดยการเตรียมสถานที่ของชมรมกู้ภัยศรีโสภณมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนั้น ก็เพื่อรองรับกิจกรรม การแข่งขันด้านการช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินเบื้องต้น First Rescue หรือที่เรียกว่า FR ด้วยปัจจุบันการช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินเบื้องต้น ก่อนนำส่งโรงพยาบาลนั้น มีความสำคัญต่อผู้ที่ประสบเหตุ เพราะนั่นหมายถึงอาจสูญเสียชีวิต อวัยวะของร่างกาย หากมีการรักษาได้ไม่ทันท่วงทีสำหรับผู้ที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉิน จะต้องได้รับการอบรมการช่วยเหลือผู้ป่วยเบื้องต้น ก่อนนำส่งโรงพยาบาล โดยโรงพยาบาลมหาสารคาม และเครือข่ายกู้ชีพ ได้จัดโครงการลักษณะนี้เป็นประจำทุกปีและทุกระยะ เพื่อให้อาสาสมัครของมูลนิธิต่างๆ ได้มีประสบการณ์ ความชำนาญ และความเชี่ยวชาญอยู่อย่างสม่ำเสมอ ผลลัพธ์คือสามารถช่วยผู้ป่วยให้มีอาการคงที่ก่อนนำส่งโรงพยาบาล ลดการสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นกับผู้ป่วย และลดภาระค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นกับผู้ป่วยได้อีกด้วยสำหรับการจัดกิจกรรม EMS Rally FR ในวันที่ 11 พฤษภาคม 2555 ครั้งนี้ ก็เพื่อให้อาสาสมัครมีความชำนาญในการช่วยเหลือผู้ป่วย ก่อให้เกิดความชำนาญการ ความคล่องแคล่ว ได้ฝึกฝนทักษะ ตลอดจนสร้างการทำงานเป็นทีมให้มีประสิทธิภาพ อันจะเกิดผลดีต่อผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือในอนาคตต่อไป จึงขอเชิญชวนผู้ที่สนใจได้เข้าชมการจัดกิจกรรมดังกล่าว ในวันที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2555 ณ บริเวณหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ ครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้มาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจนะครับโดยข่าวแรกในวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของนักศึกษาใหม่กับเรื่องของสุขภาพ โดยศูนย์แพทย์ราชภัฏศรีสวัสดิ์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับฝากประชาสัมพันธ์ไปยังนักศึกษาใหม่ภาคปกติ ประจำปีการศึกษา 2555 นะครับให้เข้ารับการตรวจสุขภาพของนักศึกษาใหม่ ซึ่งทางศูนย์แพทย์ราชภัฏศรีสวัสดิ์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม จะเปิดให้บริการนะครับกับนักศึกษาใหม่ในการตรวจสุขภาพในวันที่ 29-30 พฤษภาคม 2555 ส่วนสถานที่นั้นนะครับก็คือบริเวณชั้น 1 อาคารกิจการนักศึกษา โดยทางศูนย์การแพทย์จะแจ้งให้ทราบนะครับว่าคณะใดจะได้เข้ารับการตรวจสุขภาพในวันไหนอีกครั้งหนึ่ง โดยนักศึกษาใหม่ทุกๆท่านนะครับก็สามารถติดตามข่าวสารได้ทาง RMU Channel ของเรา ตลอดจนเข้าไป ดูรายละเอียดได้ที่ www.rmu.ac.th ต่อไปนะครับ มากันที่เรื่องของการประถมนิเทศนักศึกษาใหม่กันบ้างนะครับ โดยกำหนดการประถมนิเทศนักศึกษาใหม่ภาคปกติประจำปีการศึกษา 2555 ก็จะมีการจัดขึ้นในวันที่ 30 พฤษภาคม และวันที่ 1 มิถุนายน 2555 สถานที่ก็คือหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะครับ ในการนี้ก็ขอให้นักศึกษาที่จะต้องเข้าร่วมกิจกรรมการประถมศึกษาขออภัยครับ เข้าร่วมกิจกรรมการประถมนิเทศในครั้งนี้นะครับ เตรียมความพร้อมเพื่อการเป็นนักศึกษาใหม่ภายใต้รั้วเขียวแดงของเรานะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นนักศึกษาใหม่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องต่อมาเป็นเรื่องของการเปิดภาคเรียนครับประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2555 นะครับ ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของเราจะทำการเปิดภาคเรียนในวันที่ 5 มิถุนายนนะครับ 2555 นี้ก็ให้นักศึกษาใหม่และก็นักศึกษาปัจจุบันนะครับ เตรียมความพร้อมในเรื่องของการมาเรียนต่อในการที่จะเปิดเทอมในครั้งนี้ด้วยนะครับ ฝากไปยังนักศึกษาทุกๆท่านด้วยนะครับ และช่วงนี้เราไปติดตามข่าวอื่นที่น่าสนใจกันครับ
มหาสารคาม พุทธมณฑลอีสาน ถิ่นฐานอารยธรรม ผ้าไหมล้ำเลอค่า ตักศิลานคร มหาสารคาม เป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ใจกลางของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่บรรยากาศเต็มไปด้วยความสงบ และเป็นศูนย์กลางทางด้านการศึกษาของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จึงได้ชื่อว่าเป็นตักศิลาแห่งอีสาน พระธาตุนาดูน พุทธมณฑลแห่งอีสาน เป็นบริเวณที่พบหลักฐานทางประวัติศาสตร์โบราณคดี ที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของนครจำปาสีในสมัยทวาราวดี ราวพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 15 ที่สำคัญยิ่ง คือการขุดพบสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุบรรจุในตลับทองคำ เงิน และสำริด นับเป็นพุทธสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งในภาคอีสาน พระพุทธรูปยืนมงคล และพระพุทธรูปมิ่งเมือง พระพุทธรูปคู่เมืองมหาสารคาม สร้างด้วยหินทรายแดง เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างขึ้นพร้อมกันในสมัยทวาราวดี เป็นที่นับถือของชาวมหาสารคามว่า สามารถดลบันดาลให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล สถาบันวิจัยศิลปะและวัฒนธรรมอีสาน ตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยมหาสารคาม จัดแสดงศิลปะและวัฒนธรรมอีสาน ความเป็นมาของการทอผ้า การประยุกต์ผลิตภัณฑ์ผ้าพื้นเมือง เครื่องจักสานและงานไม้ งานหล่อโลหะ การพัฒนาเครื่องปั้นดินเผา เครื่องใช้ในครัวเรือน เครื่องมือจับสัตว์ เครื่องดนตรี วรรณกรรมจารึกภาษาโบราณ และสื่อต่างๆ เกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมอีสาน นอกจากนี้ยังมีแหล่งความรู้ต่างๆอีกมากมาย อาทิ ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมอีสาน สถาบันราชภัฏมหาสารคาม สถาบันวิจัยวลัยรุกขเวช แหล่งวิจัยพันไม้อนุรักษ์ของภาคอีสาน พิพิธภัณฑ์เกวียน และพิพิธภัณฑ์บ้านอีสาน ซึ่งจำลองลักษณะต่างๆของบ้านชาวอีสาน ซึ่งภายในบ้านจะแสดงเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ในชีวิตประจำวันอีกด้วย กู่สันตรัตน์ ปราสาทหินที่สร้างขึ้นเมื่อสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เป็นศิลปะขอมสมัยบายน อายุราว 1,700 ถึง 1,750 ปี ตัวปราสาทสร้างด้วยศิลาแลง เป็นอโรคยาสารที่มีทับหลัง ประตูมุกหน้าจำหลักลวดลายงดงามแห่งหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีโบราณสถานอีกหลายแห่ง เขตห้ามล่าสัตว์ป่าดูนลำพัน เป็นแหล่งท่องเที่ยวลักษณะป่าธรรมชาติที่เรียกว่าป่าน้ำซับ มีสมุนไพรหลายชนิด ได้รับการประกาศให้เป็นพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อม เป็นแหล่งอาศัยของปูแป้ง ปูน้ำจืดหายากชนิดหนึ่งของโลก มีสีสวยงามหลากสี จนได้รับพระราชทานชื่อ ปูทูลกระหม่อม จากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้า จุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ วนอุทยานโกสัมพี เขตป่าชุมชน หรือดอนปู่ตาของชาวบ้านริมฝั่งแม่น้ำชี เป็นที่อยู่ของฝูงลิงแสมหลายร้อยตัว มีลิงสีทอง ซึ่งเป็นลิงที่หาดูได้ยาก ควรค่าแก่การอนุรักษ์อย่างยิ่ง กลุ่มผ้าไหมกุดรัง ผ้าไหมลายสร้อยดอกหมาก เป็นผ้าไหมประจำจังหวัดมหาสารคาม เป็นการนำผ้าไหมลายโคม5และลายโคม9มาซ้อนเข้าด้วยกัน ให้ลายแน่นและละเอียดมากขึ้น ทำให้เกิดเป็นเงางดงาม มองดูระยับ นับเป็นแหล่งผลิตสินค้ามีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง ที่เกิดจากภูมิปัญญาชาวบ้าน กลุ่มสหกรณ์ทอเสื่อกกบ้านแพง ผลิตภัณฑ์ที่มีความสวยงามและมีคุณภาพสูง เปิดให้ผู้สนใจสามารถชมวิธีการผลิตและหาซื้อผลิตภัณฑ์เสื่อกกได้ในราคาย่อมเยา ที่หมู่บ้านปั้นหม้อ ท่านจะได้สัมผัสกับหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาของชาวบ้าน ที่ยังคงใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นโบราณในการปั้นหม้อน้ำ หม้อแกง ด้วยกรรมวิธีแบบโบราณดั้งเดิม ผสมผสานกับการประยุกต์รูปแบบให้สอดคล้องกับความต้องการในยุคปัจจุบัน แหล่งผลิตกลองยาวอันมีชื่อเสียงของอำเภอวาปีปทุม ทั้งในด้านอาชีพทำกลอง และการละเล่นกลองยาวพื้นบ้าน และกลองยาวประยุกต์
เกิดจากความชัดเจนของคนท้องถิ่นทั่วแคว้นแดนไทย เกิดจากความหลากหลายในภูมิปัญญาวัฒนธรรม เกิดจากการจัดการภาครัฐบาลร่วมมือกระทำกลายเป็นคุ้มทองคำนำธงไตรรงค์พัดสะบัดไกล โอท็อป โอท็อปโอโอท็อป โอ ท็อป โอท็อปโอโอโอท็อป
แก่งเลิงจาน อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืด ริมหนองน้ำเป็นที่ตั้งของสถานีประมงมหาสารคาม สถานแสดงพันธุ์ปลา มีผู้มาพักผ่อนหย่อนใจกันมากในยามเย็น นอกจากนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกมากมาย สืบทอดประเพณี ฮีตบ้านคองเมือง ฮีต12 คอง14
ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระสงฆ์ ขอบูชา คุณพระสงฆ์ ผู้ดำรงธรรมวินัย
ปรัชญาของการท่องเที่ยว คือการเดินทางมุ่งสู่จุดหมายปลายทาง เพื่อสัมผัสสิ่งแปลกใหม่ไปจากประสบการณ์เดิม การสนับสนุนให้ภาคธุรกิจเอกชน องค์กรของรัฐบาล และหน่วยงานระดับท้องถิ่น ให้เข้ามามีส่วนร่วม ในการบริหารทรัพยากรการท่องเที่ยวอย่างเป็นระบบ การยกระดับมัคคุเทศก์ในพื้นที่ โดยการอบรม สัมมนา ให้ความรู้ ในด้านศิลปวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ถือเป็นภารกิจสำคัญยิ่ง ที่เราเร่งดำเนินการ ควบคู่ไปกับการส่งเสริมการท่องเที่ยว ในด้านสถานที่พัก ร้านจำหน่ายของที่ระลึก รวมไปถึงการประชาสัมพันธ์เผยแพร่แหล่งท่องเที่ยว ด้วยการจัดงานเทศกาล งานประเพณี ล้วนเป็นสิ่งดึงดูดความสนใจจากนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี วันนี้เรากำลังเชื่อมโยงการท่องเที่ยวด้วยเครือข่ายทุกพิกัดพื้นที่ ให้เกิดจิตสำนึกและพึงเห็นในคุณค่าของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ด้วยการเรียนรู้วิถีชีวิต วิวัฒนาการเส้นไหม เชื่อมโยงพุทธมณฑลอีสานสู่เมืองโบราณ ศึกษาเส้นทางธรรมะ มุ่งการศึกษาสู่ธรรมชาติ ให้รุกคืบออกไป ในระดับประเทศและนานาชาติ อย่างยั่งยืน สืบไป
ท้องกวาวนา
มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เปิดรับสมัครนักศึกษาระดับปริญญาตรีสำหรับบุคลากรประจำการ กสบป ประจำปีการศึกษา 2555 เริ่มตั้งแต่วันที่ 2 เมษายน ถึง 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2555 ดูรายละเอียดเพิ่มเติมและสมัครผ่านระบบออนไลน์ได้ที่ www.rmu.ac.th สอบถามโทร 043 722 118-9 ต่อ 304
เราศรัทธา วันนี้มาพบกัน
ครับและนี่ก็คือความน่าสนใจของ RMU Channel ของเราในวันนี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้ผมพีรพจน์ยอดยิ่งพร้อมทีมงานกลุ่มงานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามต้องลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
เขียวแดงเด่นงามเป็นศักดิ์ศรี รวมความรักสามัคคีสิ่งที่เราชูเชิด
สร้างสรรค์วิชาการเป็นเลิศประเสริฐคุณธรรมนำชุมชนพัฒนาทั่วกัน
ทูลเทิดชาติศาสนาองค์มหาราชัน ราชภัฏนั้นคือมิ่งขวัญนามมหาสารคาม